วันนี้อยู่กับนี้เลยครับเป็นกีตาร์ acoustic นะครับกีตาร์โปร่งสายเหล็กนะครับเป็นยี่ห้อ NNG นะครับก็คือเป็นแบรนด์ custom made ของคนไทยเป็น handmade เลยนะครับยุคนั้นตัวนี้ก็คือเป็นกีตาร์ผมเองนั่นแหละผมซื้อมาตอนสมัยสัก อยู่สักปี 2 ปี 3 อะไรเงี้ยซื้อจากโรงงาน NNG ที่พระราม 2 นะครับยุคนั้นก็คือเป็น handmade จะไม่ใช้เครื่องจักรแทบจะไม่มีเครื่องจักรเลยนะครับสเปคเนี่ยก็คือจัดสุดโคตรๆเลยนะครับbody ก่อนทรงเป็น Dreadnought นะครับไม้เนี่ยเป็น solid spruce top นะครับส่วนที่มันสุดมากๆก็คือ back กับ side นะครับนี่ side เป็น solid Hawaiian koa นะครับ back koa สวยๆ จุกๆนะครับคือตอนนั้นนะผมคลั่ง koa มากแล้วก็อยากได้กีตาร์โปร่งที่เป็น koa แต่ว่าซื้อไม่ไหวนะครับเพราะถ้าสเปคเนี่ยแล้วเป็นแบรนด์นอกอ่ะเกือบเกือบ 20 ปีที่แล้วก็น่าจะมีแสนกลางๆตอนนี้ก็ทะลุไปน่าจะทะลุ 200,000 ไปแล้วนะครับสเปคแบบนี้เนาะส่วนคอนะครับเป็น 5 ชิ้นเนาะ mahogany maple mahogany maple mahogany นะครับ ลูกบิด เป็นของโกโตะนะครับเป็นฮาร์ดแวร์ทองตัวใบลูกบิดเนี่ยเป็น ebony นะครับ fingerboard เป็น ebony นะครับ bridge เป็น ebony สเปคแบบจัดสุดโคตรๆตัวนี้ก็คืออยู่กับผมมือเดียวมาตอนนั้นเลยนะครับ ปิกอัพเนี่ยผมไปติดเพิ่มมาเป็น LR Baggs M80 นะครับปิกอัพอย่างเดียวนี้ก็รวมๆเกือบๆจะหมื่นแล้วนะครับ ก็สเปคคืออย่างที่บอกเนาะเป็น all solid แล้วก็ back side เนี่ยเป็น Hawaiian Koa นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เอาเสียงมาให้ฟังกันนะครับเดี๋ยวผมจะ miking ให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงจากปิกอัพด้วยนะครับฟังต่อกันไปเลย NNG ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับราคาตอนนั้นน่ะที่ผมซื้อมาน่าจะประมาณ 65,000นะครับบวกปิกอัพไปอีกเกือบเกือบหมื่นนะครับแล้วก็มี hard case อย่างดีให้ไปด้วย 1 ใบนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับที่ Peter's Choice อยู่ที่ BTS เอกมัยนะครับสามารถนัดหมายผ่าน ไลน์ @petersow หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนจอได้เลยนะครับใครสนใจลองทักเข้ามาคุยกันนะ